นี่นะคะเป็นอ่างเก็บน้ำเรายืนอยู่ ที่เขาเจาะเอาไว้สำหรับตกปลา กลมบล็อกเลยเห็นไหม นี่ ตรงนี้เป็นน้ำตรงนี้เป็นตลิ่ง นี่เพื่อนๆเห็นปะเห็นระดับตลิ่งแต่ระดับน้ำ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วารี PearKaPutt Channel นะคะ วันนี้ พาเพื่อนๆมาเดินดูที่ อ่างเก็บน้ำอันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้มองไม่รู้เลยว่า ตรงไหนมันเป็นน้ำตรงไหนมันเป็น snow ตรงนี้มันเคยเป็นที่จอดรถมาก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถ ทางนู้นก็เป็นป่าสาธารณะ นี่ตรงนี้คือเป็นที่เล่นน้ำ ที่อนนท์เคยมาว่ายน้ำดูปลามาก่อนนะคะ แต่ตอนนี้เราไม่สามารถบอกได้เลยว่าตรงไหนเป็นน้ำ ตรงไหนเป็น land เออตรงไหนเป็นที่พื้นดินนะคะเพื่อนๆ นี่ตรงนี้มันเคยเป็นชายหาด ชายหาด ส่วนตรงนี้เป็นน้ำ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันเลย What are you doing, Anon? Say hi.
Uh,
<laughs> Oh, the icicle?
Yeah, you see it?
You yeah. You want to break it down?
Sure.
<laughs> Be careful with the poke on your head. มี icicle อยู่หนึ่งอันนะเพื่อนอนนท์บอกฉันจะหักมัน
Yeah.
โอ้ Good shot.
I'm surprised I actually fell down.
<laughs> ตรงที่เรายืนอยู่นี่ยังเป็นชายหาดอยู่ แต่ว่า เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมนี่ปลายนิ้วเรานี่ มันจะเป็นเริ่มเป็นพื้นน้ำแล้วนะคะ มีคนมาทำไว้ก่อนแล้ว มีคนมา เดินไว้ก่อนเราแล้ว อนนท์เดินไปแล้ว <laughs> อนนท์ be careful เห็นไหมคะ มีคนทั้งมาเจาะเป็นที่ๆไปนี่เป็นน้ำนะคะเพื่อนๆ มันเคยเป็นแบบสระว่ายน้ำเป็นที่เขาเปิดคลาสสำหรับสอนว่ายน้ำมาก่อนตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่บนน้ำนะ Anon, just be careful where you go นะ make sure because out here is really deep. Don't go too far. อนนท์นี่ชอบ ชอบจริงๆ นี่นะคะเพื่อนๆ มันก็ยังดูหนาอยู่นั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่รู้อ่ะ ไปไกลเกิน อันนั้นตรงที่อนนท์ยืนนั่นเป็นกลางอ่างเก็บน้ำเลยนะ แข็งเวอร์ แข็งจริงๆ ไม่กล้าเดินไปกับอนนท์เลยอ่ะ โต้งเคยบอกว่าถ้าลูกตกน้ำไปจะทำไง ก็ไม่รู้เหมือนกัน How it look like over there? The hole for fishing? Okay. Let me go check it out. อนนท์บอกว่าตรงนั้นมันมีรูที่เหมือนคนไปเจาะไว้สำหรับตกปลา มีรอยถัง ถังที่คนมานั่งตกปลา จริงๆด้วยเพื่อนๆ มีรู รูที่เขาเจาะเอาไว้สำหรับตกปลา กลมบล็อกเลยเห็นไหมความหนาของน้ำแข็งเพื่อนๆเห็นไหมน้ำที่มันแข็งเป็นน้ำแข็งความหนาน่าจะประมาณสัก เจ็ดแปดนิ้วได้ คือเหมือนว่ารับน้ำหนัก เพราะมันแข็งไปทั่วไง แข็งไปทั่วมันน่าจะแข็งแรงพอที่คนมายืนมาเดินเล่นดูอนนท์เหยียบตรงนั้นมันแฉะ ทางนั้นมันทางนั้นเพื่อนๆมันมันดูเหมือนแบบมันเป็นน้ำมากกว่า เผื่อมันบาง I think we <laughs> we should walk back.
Yeah.
Yeah.
That other side looks like there's more water.
Over there?
Yeah, like that area.
Uh huh. Yeah, over there. อนนท์บอกว่าทางนู้นนะมันมองเหมือนว่ามันเป็นน้ำมากกว่ามันชื้นมากกว่ามันน่าจะไม่แข็ง น่าจะไม่ปลอดภัย แต่ทางที่เรายืนหรือว่าไปทางนู้นจะแข็งกว่า เพราะฉะนั้น should we walk back?
Yeah, well, I was like right over there. I felt like I felt like I heard something like crack when I stepped on like ice, so I just like walked around.
อ่าอนนท์บอกว่าทางนู้นนะเวลาที่อนนท์เดินไปนะอนนท์ได้ยินเสียงเหมือนน้ำแข็งแตก เขาคิดว่าฝั่งนู้นมันจะไม่ safe เราต้องเดินกลับมาฝั่งนี้ดีกว่า โอเค
Okay.
Alright, let's go back. <laughs> อันนั้นนะคะไม่รู้ว่าคนเขาจะออกไปทำอะไรแน่นอน คิดว่าเขาน่าจะไปเจาะรูเพื่อตกปลานะคะนะคะกำลังเคลียร์พื้นที่ถามอนนท์ว่าอยากเดินไปดูใกล้ๆเขาไหมอนนท์บอกไม่ไปดีกว่า เพราะว่าถ้าเขาจะมาตกปลาเราน่าจะไปทำให้ปลาตกใจแล้วก็หนีไปมากกว่า หรือพูดง่ายๆอย่าไปยุ่งกับเขาเลย ดูอยู่ห่างๆอย่างเงี้ยดีเลย อันนู้นเขาพาลูกมาเล่น sled มันก็คือเป็นกระดานเลื่อนนะคะเพื่อนๆ ขึ้นไปตามเนิน ตามเนินภูเขาแล้วก็ไหลลงมา ซึ่งตอนเป็นเด็กๆน้องแพรกับอนนท์เขาก็เล่นเหมือนกัน ชอบเล่นมากเลย แต่ตอนนี้เขาโตแล้วเขาบอกเขาไม่เล่นกันแล้ว คนโตเขาไม่เล่นกันแล้ว มีแต่เด็กๆที่เขาเล่นกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยก็จะเอากระดานเลื่อนขึ้นไปบนเนิน บนเนิน snow นะ แล้วก็ลูกก็นั่ง แล้วก็ไหลลงมาปื๊ดอะไรเหมือนสไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ย เอ้ยนึกถึงตอนลูกเป็นเด็กๆเนาะ ชวนทำอะไรก็ทำ เดี๋ยวนี้นะชวนทำอะไรก็อ่ะ แต่ว่าวันนี้อนนท์เขาบอกว่าโอเค ฉันอยากจะมา อันนี้นะคะเพื่อนๆเรามาเดินตรงที่อ่างเก็บน้ำไม่ใช่ว่าอ่างเก็บน้ำอันนี้มันเป็นบึง แต่เมื่อกี้นี่อ่างเก็บน้ำตรงข้างๆบ้านเรานั้นบ้านเราอยู่ตรงนู้น ส่วนอันนี้เป็นเป็นบึงที่อยู่ข้างๆบ้านนะคะ นี่น้องแพรกับอนนท์เวลาไปโรงเรียนน่ะเขาจะต้องผ่านตรงนี้ทุกวันไปส่งลูกทุกวันก็ต้องผ่านตรงนี้ บางวันตอนเช้านะ มันก็ขึ้นเป็นไอน้ำสวยงามมาก วันนี้ก็เลยชวนอนนท์มาเดิน เดี๋ยวจะเดินเข้าไปใกล้ๆทางนู้นนะคะ แต่ต้องผ่านบ้านคนไปอีกหลาย อันนี้นะคะหลังจากพายุมาสามรอบภายในสองอาทิตย์ อันนี้ snow ที่เขามาแล้วเขาจะต้องมาดันทางให้เราเดินนะคะ เขาจะต้องมาทำทางให้กับคนที่เดิน อันนี้เรามาถึงอีก park นึงแล้วนะคะ Which way we should walk?
Oh no, no, no! There's the fence.
We have to walk on the snow. Okay, follow the trail. <laughs> อนนท์บอกเดินทางนี้ มีคนเดินมาก่อนแล้ว <laughs> เดินไปโลด โอเค ที่นี่เป็นที่ที่เราเคยพาลูกมาขี่จักรยานก่อนหน้านี้นะคะ ในบึงน้ำนี้นะ เราไม่ใช่เราหรอกที่เคยเห็นโต้งเขาเคยเห็นว่าพอหน้าหนาวมันพอน้ำมันแข็งปุ๊บเขาก็จะมาเล่นฮอกกี้กันที่บึงนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนเนี้ยน้ำมัน น้ำมันแข็งก็จริงแต่ว่ามันมี snow ปกคลุมเยอะ ถ้าเขาจะมาเล่นฮอกกี้จริงๆเขาจะต้องมาขูด snow ออก เพื่อให้มันเหลือเป็นชั้นน้ำแข็งนะคะ แต่ตอนนี้พายุมันเพิ่งหยุดเพิ่งหยุดไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีมาอีก แต่พรุ่งนี้นี่เขาบอกว่าไม่ใช่เป็นพายุ snow แต่ว่าเป็น snow แล้วก็ freezing cold ก็คือความเย็นที่มันเย็นมาก เย็นถึงอาจจะขั้นอันตรายว่าถ้ามือเราไปจับเหล็กที่อยู่ด้านนอกอะไรอย่างเงี้ย มือสามารถติดอยู่กับเหล็กได้นะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่า freezing cold อย่างเมื่อหลายปีก่อนมันก็จะมีนะเขากรมอุตุเขาก็เตือน ว่าออกข้างนอกให้ใส่อุปกรณ์ป้องกันเพื่อไม่ให้เกิด frostbite ก็คือผิวหนังได้รับการเสียหายจากความเย็นแบบเฉียบพลันนะคะเพื่อนๆ ก็คือ ผิวหนังตาย แต่ก็ไม่เคยเห็นหรอกแต่ว่าเคยดูภาพข่าว ภาพข่าวว่าจมูกแดง เล็บหลุดอะไรประมาณเนี้ย แต่มันคงไม่ถึงขนาดนั้น นี่นะคะ นี่ เป็นบึง อันนี้เป็นบึงเฉยๆ เป็นอ่างน้ำ ที่ไม่ใช่ ที่ไม่ใช่อ่างเก็บน้ำเหมือนว่า มันเป็นแบบน้ำที่มันไม่ไหลไปที่ไหนนะเขาเรียกว่าอะไร เรียกบึงป่ะ โอเค ตรงนี้เป็นน้ำ ตรงนี้เป็นตลิ่ง นี่เพื่อนๆเห็นป่ะ ระดับตลิ่งแต่ระดับน้ำ นี่ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่ามันจะแข็ง มากพอหรือยังแต่บึงนี้นะ เป็นบึงที่เขาเล่นฮอกกี้กัน ก็คือเล่นไอซ์สเก็ต แบบเล่นเป็นกีฬา โอเค อนนท์บอกว่าเราจะลงไปเดินไหม <laughs> อนนท์ชอบ อ๋อ look fragile over there.
Yeah.
Yeah. คือตรงนู้นมันดูบางๆ แต่ตรงที่เรายืนนี่มันยังดูหนาอยู่ See?
Yeah. It's strong.
อนนท์ชอบไปที่ไหนอนนท์ก็กระทืบแหละ โอเค maybe ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ มันไม่ค่อยมีรอยเท้าคนแถวนี้เลย เหมือนกับ มันไม่แข็งพอหรือไง โอเค หยิบ stick กัน ยังไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยมีรอยเท้าคนไม่กล้าเดินไป I think it's okay to walk. ต้องดูก่อนว่า หน้าตาน้ำแข็งเป็นไง ก็ I think it's safe to walk. No, that is a footprint.
This right here?
Yeah, what do you think? Anon, just go slow. Make sure where you go. <laughs> Make sure it's safe นะ Anon. This is a real pond, real water เลยนะ เราก็อยู่ในบึงน้ำเหมือนเดิม ตรงนั้นก็จะเป็นสนามหญ้าตอนหน้าร้อน สวนสาธารณะ เป็นที่นั่ง ตรงนั้นเป็นที่นอนประจำของพวก homeless เดินถอยหลังมาเดินถอยหลังมาไม่ได้มองเลย มอง มองแต่กล้อง แต่เราเชื่อว่ามันหนาพอที่จะไม่แตกลงไปนะ หนาวขนาดนี้ตอนนี้มือเจ็บมาก อ่ะ ดู ก็เท่านี้ค่ะเพื่อนๆ แค่อยากจะแชร์เพื่อนๆว่าโอ๊ยตอนนี้หน้าหนาวที่นี่นะ มันหนาวมากแค่ไหนแล้วก็หน้าหนาวอ่ะ น้ำในบึงมันแข็งใช่ไหมคะ แล้วคนเขาก็สามารถใช้น้ำในบึงเป็นลานน้ำแข็งสำหรับเล่นสเก็ตได้นะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยยังไม่มีคนมาเล่นนะ อย่างทุกปีนี่โต้งเขาบอกว่าจะเห็นเขามาขูดผิว snow ออก เนี่ยจะขูดออกให้เหลือแต่พื้นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็มาเล่นไอซ์ฮอกกี้หรือว่าไอซ์สเก็ตกันนะคะเพื่อนๆ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ คลิปนี้แค่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูเท่านี้นะคะว่าในหน้าหนาวน่ะ บรรยากาศมันต่างกับฤดูกาลอื่นๆยังไงนะคะ ถ้าไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye นอนอยู่สวัสดีครับ my เอฟ ซี
Um, สวัสดีครับ
เออครับ bye bye วันนี้พา พาโต้งกระเตี่ย แล้วก็ติ๊กมาเดินดู snow น้ำแข็งพากันมาถ่ายรูป <laughs> นี่นะคะ ที่เขายืนกันอยู่ข้างนั่นน่ะมันเป็นมันเป็นอ่างเก็บน้ำอันนี้ เดินไป เดินไปหาสามีก่อน คือตอนนี้ฝนมันตก ฝนมันตกพรำๆใช่ป่ะ บน snow มันก็จะเริ่มเปียกละ เปียกแต่ว่าความเย็นมันยังเย็นอยู่นะ น้ำแข็งก็คงไม่ละลายหรอก แต่ถ้ามันกลับมาเย็นฟรีซอีกทีหนึ่งอะพื้นจะลื่นมาก นี่เจอรูตกปลาอีกหนึ่งรูเนี่ยเขามาตกปลาเจาะรูไว้อย่างนี้ มีตรงโน้นอีกรูหนึ่ง <laughs> สามีเรียกเดินตามไปกัน วันนี้มีหลายรูเลยเพื่อนๆ ที่เห็นนั่นสามรูละ สี่รูที่สี่โน่นตรงที่ตรง มีตั้งห้ารูนะวันนี้ มีห้ารูเลย เมื่อวานมีรูเดียว อันนี้เขาเพิ่งมาเจาะเมื่อวาน
ประมาณสักครึ่งศอกได้อะลองล้วงให้ดูปะ
โอ้ยหนาว
ไอ้เมื่อกี้ล้วงมาแล้วหนึ่งอันละ
อ๋อน้ำมันแข็งแล้วนี่
ใช่แข็งแล้ว ขอให้ดูนะ
อ่าฮะ อันนั้นรูที่เขาเจาะเมื่อวานนี้เองที่ทำคลิปแต่ยังไม่ได้ตัดเลย เขาเอา แบบเอาที่เหมือนเลื่อย มาเลื่อยเอาอะ ไม่ยอมแตกอะ
นะฮะ
เอ้ยแตกอะ <laughs> โดนแตกข้างๆอีก
ดูดิลึกขนาดไหน
โอ้ยมือเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย ล้วงทำไมเย็น
จับลูกแข็งธรรมดา
โอ้ย
ประมาณนี้เท่ากัน ครึ่งศอก
ครึ่งศอกแล้วก็ประมาณสักสิบนิ้วได้นะ โอ้ย เย็นมือ ดูแล้ว เขาจุดไฟเหรอ
ใช่บอกว่า
จุดไฟบนน้ำแข็งเนี่ยนะ
เออมันก็น่าน่ามาเล่นนะ
ดูเขาเขามาแคมปิ้งเหรอ
มีมีปลา
ดู
ปลาด้วย
จุดไฟบน จุดไฟบน น้ำแข็งเนี่ย จะเจาะอีกรูเหรอ มีหลายรูมากเลย
ไม่เดือดนะ เดือด
โอ้อันนี้รู ก็รูเท่าเดิมนะคิดว่าไอ้ตัวที่เจาะเขาน่าจะเป็นเหมือนตัวครอบที่เขาเจาะ เจาะสายไฟกับโต๊ะออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
ท่อท่อ ยัง
เอาเลย
ตัวน้ำก็เฉาะออกมาอย่างนี้เลย
โอ้อันนี้เจาะง่ายกว่าอันนู้นเนาะ
หนาพอละน่าเป็นคืนคืนเดียว
ใช่เขาเพิ่งมาเจาะเมื่อวานมากันสองคน
เหรอ
มีไอ้ที่ตัวเลื่อนลากเลื่อนมาแล้วก็ เก้าอี้ก็เออมาพร้อม
เนาะ
กล้องมืดๆนะ
ไหนวัดวัดให้ดูไหม
อันนี้เอาขาเหรอ <laughs> นี่เอาขาแย่เหรอ
ไม่เตือนนะเตือนไหม
ไม่น่านะ
ไม่ใกล้กัน <laughs> ใกล้มาขยมใกล้กันมา
<laughs> มันแตก น้ำแข็งหนาประมาณเกือบฟุตได้นะ ครึ่งศอกนะ ตรงนี้เขาน่าจะมาขุดแต่เขาไม่เจาะหรอ เราเราเห็นเขานะเขาก็จะเอาพลั่วถากถากถากก่อน ถากแล้วเขาก็ดูดูดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ย้ายที่ถากไปเรื่อย
เพื่อ
ไม่รู้อะ
สัมภาษณ์มา เฮ้ยยูฉันเป็นเดี๋ยวยู เตะ โอ้โห อันนี้ขาหักแน่
หนาอยู่ พอมันแข็งทั่วกันหมดมันก็จะแข็งแรงนะ ถ้ามันแข็งเป็นหย่อมๆมันก็อาจจะไม่แข็ง โอ้ยมือจะแตกแล้ว มือเจ็บ
ถุงมือไหม
ไม่เป็นไร มือล้วงค่ะ นี่นะคะ อ่างเก็บน้ำเมื่อวานพาลูกมา วันนี้ชวนสามีมา มาเดิน อันนี้บ้านชาวบ้านนะ ที่อยู่ริมน้ำนะ ราคาเขาก็จะแพงเป็นพิเศษ เพราะวิวดีไง
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆบรรยากาศของหน้าหนาวที่นี่นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วถ้ายังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆว่าเราจะเอาอะไรมาแชร์กับเพื่อนๆอีก วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย